สวัสดีครับบ่าวนึก ไทอิสานครับ มื้อนี้แมคโครมาปั่นคันแทครับ โครงการหม้อดินล่ะครับ ของหลวงครับ หน้าบ้านเราเลยครับเนี่ย ปั่นพู้นล่ะครับ ปั่นมาหลายแล้วครับ โกบิโก้ 200 อีกคันหนึ่งอยู่พุ้นครับ แคท 200 คือกัน โครงการรัฐบาลล่ะครับ ปั่นท่าฝน โอ้ ฮ้อนพี่น้อง โอ้ ข้างบนเขามันก็ขึ้นแล้วครับ ข้างบนมันก็ปั่นคือกัน เขามันขึ้นแล้วครับ ถ้าฝนตกมานี่ โอ้ สวยงามอีหลีครับเขา ถ้าขาดฝนแล้วเบิ่งบ่ติดเลยล่ะครับ ผู้ซอยเอากับแฟนมันครับเนี่ย คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ